วันนี้ จะพามาชมกรรมวิธีการทำ ลาบไก่ ไก่ที่ใช้ จะเป็นไก่เหนียวหรือไก่แก่ ตัวผู้หรือตัวเมียก็ได้ นำมาแล่ เอาแต่เนื้อ แล้วนำมาสับ สับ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  อย่างที่เห็นนั่นแหละ สับให้ละเอียด พอประมาณ ก็พอ ส่วนหนัง เราก็แล่ แยกไว้ต่างหาก ส่วนกระดูก กินไม่ได้ก็ทิ้งไปซะ ไม่แนะนำให้นำไก่สาว มาลาบ เพราะเนื้อมันร่อน ไม่อร่อย ต่างจากไก่แก่ เนื้อจะแน่นนึบดีนักแล เมื่อสับเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไป ก็เป็นการ ทอดหนังไก่ ที่เราได้แล่เตรียมไว้แล้ว ใส่น้ำมันนิดหน่อย นำหนังไก่ลงไปลวน ลวนไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ เปิดไฟอ่อนๆ ค่อยๆเคี่ยวไป ใจเย็นๆ จากหนังไก่ มาก มันจะหด เหลือนิดเดียว ตามภาพที่เห็น ทอดไปเรื่อยๆจนกว่าหนังจะกรอบ เมื่อกรอบ ได้ที่แล้ว ก็ตัก พักใส่ภาชนะ เตรียมไว้ ปล่อยให้มันเย็นเซ็ตตัวรอไปก่อน จากนั้นนำเนื้อไก่ที่สับลงมาลวนต่อ ใส่ไปน้ำมันที่เหลือนั่นแหละ ไม่ต้องกลัว ว่าน้ำมันเยอะ เดี๋ยวมันจะดูด ไปจนหมด แล้วคายน้ำไก่ออกมา คอยดูไปเรื่อยๆ ค่อยๆคน คลุกเคล้า ไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อไก่ จะสุกดี ไม่ต้องรีบ ใช้ไฟอ่อนๆ รอสักครู่ ถ้าใคร ชอบกิน พริกทอด ก็เอามาทอด กินกับลาบไก่ ก็อร่อย ดีนักแล หรือใบมะกรูดทอดกรอบ ก็เข้ากัน ดียิ่งนัก แต่ในคลิป ไม่ได้ทำ ถ้าชอบก็ทำเพิ่มเอาเอง เมื่อรวนเนื้อไก่สุกแล้ว ก็นำมาตัก รวมกัน กับหนังไก่ ที่ทอดไว้ ได้เลย ต่อไป เป็นขั้นตอน การปรุงรส ลาบไก่ รสจัดจ้าน ใส่เครื่องปรุงรส นิดหน่อย ใครไม่ชอบไม่กิน ก็ไม่ต้องใส่ ใส่พริก2 ช้อนโต๊ะ ถ้าชอบเผ็ดมาก ก็ใส่ไปอีก ใส่ข้าวคั่ว ที่คั่วใหม่หอมๆ1 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำปลา3 ทัพพีแต่ไม่เต็ม บีบมะนาว ใส่ลงไป1 ลูก ถ้าใครชอบเปรี้ยวมาก ก็บีบใส่เพิ่มลงไปอีก เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่หอมผักชีโรยหน้าไปด้วย คน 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 คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน คน คนคลุกเคล้า คนไปเรื่อยๆ ใช้เวลาสักครู่เพื่อให้เครื่องปรุงรสเข้าไปในเนื้อไก่ ทุกอณูจะได้มีรสชาติเข้มข้นเท่าๆกัน สุดท้ายใส่หอมแขกหั่นลงไปเป็นอันเสร็จ ถ้าดูแล้วมีประโยชน์ก็กดติดตามไว้นะจ๊ะ